อยากได้อะไรให้บอกนะคะ แล้วคู่ชีวิตของคุณนะคะ จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มาแล้วค่ะ ซีรีส์ชีวิตแต่งงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ อี พี นี้นะคะ หน่อยจะพูดในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะว่าปัญหาส่วนมากเนี่ยจะขึ้นอยู่กับผู้หญิงนะคะ อี พี นี้ เพราะว่า ผู้หญิงส่วนมากนะคะ คาดหวังว่านะคะ คนที่อยู่ด้วยกันกับเราเนี่ยนะคะ คู่ชีวิตนะคะ สามีของเราเนี่ยเขาจะเข้าใจนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมคะ คิดว่าเขาจะรู้นะคะ ในสิ่งที่เราคาดหวังอยากจะให้เขารู้นะคะ มันก็เลยพอเขาไม่รู้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเธอไม่เธอไม่ได้รักฉันจริงเธอนู่นนี่นั่นมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เช่นอ่ะ เธอไม่รู้เหรอว่าฉันเคยชอบอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะสุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้การอ่าอยู่ด้วยกันนะคะ มันเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคก็คือคุณผู้หญิงนะคะ หลักคิดแรกคือถ้าเราคิดว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ใจกันได้ทุกเรื่องนะคะ ซึ่งมันก็คือเรื่องจริงนะมันคือสัจธรรมเลยขนาดตัวเรายังไม่รู้สึกยังไม่รู้จักเลยว่าคนคนอื่นเขาจะคิดยังไงใช่ไหมคะสามีของเราก็เหมือนกันคู่ชีวิตของเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นพอเราคิดอย่างนี้ได้ว่าไม่มีใครรู้ใจใครใครได้ทุกเรื่องนะคะ เวลาที่เราอยากจะได้อะไรนะคะ สมมติว่าเราอยากให้เขาทำแบบนี้แบบนี้เราไม่ชอบนะอะไรเงี้ยเราก็สามารถพูดพูดออกไปนะคะ ให้เขาได้ได้รู้นะคะ ในสิ่งที่ เราอยากจะให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ จะดีที่สุดมันจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการน้อยใจพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เทคนิคที่สองก็คือพอเราเปลี่ยนหลักคิดเสร็จแล้วใช่ไหมนะคะ ใช้คำพูดนะคะ โดยการใช้วิธีการที่ถูกต้องนะคะ นี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ามันเคยมีประเด็นก็คือยกตัวอย่างสมมติว่าเราไม่ชอบในสิ่งที่คู่ชีวิตทำให้เรื่องนี้นะคะ แต่เรานะคะการดันกับใช้คำพูดในเชิงที่เหมือนว่าไปกล่าวหาเขานะคะ ไปกล่าวโทษนะคะ มันก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันหนักยิ่งขึ้น เพราะแน่นอนไม่มีใครชอบให้ใครกล่าวหาใครใช่ไหม เพราะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยไอ เขาเรียกว่าอะไรอะคีย์สำคัญนะคะ เรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตคู่ให้ประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วมันไม่มันไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตคู่นะคะ มันเป็นเรื่องของทุกอย่างเลย ธุรกิจการงาน การค้าขายต่างๆนะคะ มันขึ้นอยู่ที่วิธีการพูด ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่พูดเป็นเนี่ย คุณก็จะสามารถชนะใจนะคะ คนคนฟังได้แบบหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอาทีนี้กลับมาที่ความสัมพันธ์ ถ้าคุณเข้าใจวิธีการพูดนะคะ มันจะมีพูดอยู่สองแบบนะ ก็คือ พูดพูดพูดไปงั้นแหละนะคะ กับพูดเป็นนะคะ พูดให้คนที่เป็นคู่ชีวิตของเราเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ ไม่ใช่พูดเพราะว่าต่อว่าเขากล่าวหาเขาว่าเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็ไม่ใช่การสื่อสารนะคะ ถึงเราจะบอกว่า เราอยากได้สิ่งนี้บอกเขาใช่ไหมอย่างที่หน่อยบอกว่าถ้าถ้าอยากได้ให้บอกนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าบอกเหมือนว่าไปด่าเขาเพื่อให้เขาทำให้อะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ จงใช้วิธีการนะคะ ที่จะทำให้คู่ชีวิตของคุณนะคะ เขา ทำนะคะ จริงๆแล้วสุดท้ายคนไม่ได้สนใจในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคำพูดนะคะ แต่เขาสนใจในเรื่องของวิธีการว่าเราใช้วิธีการแบบไหน ถ้าเราใช้วิธีการที่นุ่มนวลน่าฟังนั่นแหละค่ะนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ การพูดจากันนะคะ ให้อ่อนน้อมให้อ่อนโยนนะคะ ให้น่ารัก ให้เป็นคำพูดที่หวานหูนะคะ ให้มันน่าฟังนี่แหละ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย